ครับผมเราเห็นภาพชัดเจนสององค์กร แล้วก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับวิธีการของเทสโก้โลตัสและศูนย์วิจัยสินค้าที่สามโคกเนี่ยนะครับเขาก็มีวิธีการบริหารงาน แล้วก็มีวิธีการบริหารคนซึ่งแตกต่าง แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะหนีไม่พ้นเรื่องการจัดการด้านการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์นะครับการสร้างทีมการสื่อสาร หรือแม้แต่การบูรณาการเอาองค์ความรู้ต่างๆมาหลากหลายเข้ามาใช้นะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยครับนอกจากผู้บริหารที่ทำแล้วเนี่ยนะครับระดับทีมงานเนี่ยมีความสำคัญมาก แล้วทำอย่างไรจะกระจายความรู้ต่างๆกลับไปให้กับบุคลากรได้รู้นะครับว่าการเอา Happy Workplace มาใช้มันเกิดประโยชน์อย่างไรบ้าง เชื่อไหมฮะผมเขียนหนังสือมาก็หลายเล่ม มีเขียนเรื่อง เค พี ไอ อยู่เล่ม แล้วรู้สึกเมื่อเช้าพี่แซมพูดผมก็เลยอยากจะกลับทบทวนทันทีเลยหมายความว่าเขียนถูกหรือเขียนผิดกันแน่นะฮะก็คือเรื่อง เค พี ไอ รายบุคคลนะครับแต่ยังมั่นใจอยู่ครับว่าทุกอย่างทุกศาสตร์มันสามารถบูรณาการใช้ได้หมดนะครับเอาละครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับของทางเทสโก้โลตัสนะครับก็คือเอกชัยในดิสทริบิวชั่นที่สามโคกนี่นะครับมีรูปแบบในการจัดการบริหารงานแบบเป็นเครือลักษณะนี้นะครับ ของพี่โกโบริเนี่ยนะครับเป็นองค์กรต้นแบบซึ่งมีการบูรณาการแล้วผมไปเห็นกับตาแล้วมีสหภาพแรงงานด้วย แล้วเมื่อสักครู่นี้มีหลายท่านที่อยู่ตรงนี้มีสหภาพแรงงานด้วยนะครับอยากให้พี่โกโบริเล่าสักนิดหนึ่งเสียว่าบริหารเนี่ยมันมีแรงต่อต้านขนาดไหนอย่างไร แล้วทำยังไงเนี่ยให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะคำว่า waste ของเสียแต่ให้มีกำลังใจเพื่อมาทำโครงการดังกล่าวตรงนี้ เพราะหลายครั้งนะครับหลายคนบอกว่าโอ้ต้องผ่านด่านสหภาพแรงงานก่อนถึงจะดำเนินการได้ อันนี้ในองค์การที่มีสหภาพแรงงานเท่าที่ผมดูตรงนี้มีอยู่ประมาณเกือบสามสิบบริษัทนะครับอยากให้พี่โกโบริแบ่งปันในนามของผลิตภัณฑ์ดิจิทัลไทยนะครับว่ากระบวนการวิธีการทำเนี่ยยากง่ายอย่างไรเชิญครับ
เออผมฟังอาจารย์ก็ในแง่ของผมเองนะฮะก็บอกว่า ของผมเนี่ยจะตรงกันข้ามนะฮะไม่ได้ผ่านด่านสหภาพ แต่สหภาพเป็นคนช่วยทำ นะครับ ก็ผมจะบอกว่าคือใน ใน เอ่อ joint venture หรือทางผู้บริหารเราวันนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเกิดไปคือเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับในบริษัทเขาเนี่ย สหภาพแรงงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร นะครับอาจจะแตกต่างกับเราเกือบเกือบสิ้นเชิงเพราะว่าทุกคนเข้ามาเนี่ยต้องเขียนใบสมัครสมาชิกสหภาพ แต่พอถึงระดับผู้จัดการเนี่ยก็อาจต้องละไปเพราะว่าตามตำแหน่งหน้าที่การงาน นะครับแล้วก็บอกว่าสหภาพแรงงานทำทุกอย่าง นะครับ เอช อาร์ ไม่ต้องทำอะไรมีไม่กี่คนนะที่ญี่ปุ่นก็คือส่วนใหญ่จะทำงานแอดมินเป็นหลักนะครับหลักๆของสหภาพแรงงานคืออาจจะเกิดจากสภาวะของประเทศเขาเจริญมากนะเรื่องของตัวพวก social security ต่างๆเนี่ยมีให้หมดอันนี้พนักงานไม่ต้องเรียกร้องเกี่ยวเรื่องสวัสดิการเจรจาบริษัทอยู่สองเรื่องคือการขึ้นจ้างรายปีกับเรื่องของโบนัสนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาถึงที่ที่ของผมเองเนี่ยณวันนี้เนี่ย พัฒนาการไป ก็ค่อนข้างเยอะครับจะเหมือนว่าคือพอเราไปดูที่ญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยมันมันมันคลิกเลยว่าเอ๊ะมันใกล้เคียงกับเรา ระดับหนึ่งนะคือว่าเอ่อทางกลไกของสหภาพแรงงานต้องยอมรับว่า เอ่อณวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท นะครับไม่ได้คิดว่าเขาเป็นองค์กรที่มาคอยขัดขวางหรืออะไรทั้งหลายแหล่ ก็ว่าเป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือเราอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เกิดวิกฤตการณ์ที่ทาง ดับเบิลยู ดี มาอธิบายฟังเนี่ยทางที่วิศวะไทยเจอก็ในนวนครก็ทราบว่าเจอยังไงนะครับคือสหภาพแรงงานทำให้หมดนะครับคือเรื่องของการสร้างความเข้าใจพนักงานเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่นะครับและกิจกรรม Happy Workplace เช่นกันนะครับจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีสภาพให้ความสนับสนุน คือเอ่อเรื่องต่างๆเนี่ยที่เอ่อเราคิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีคิดต่อแล้วก็ช่วยเราทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของเราณวันนี้ที่โครงที่บริษัทจะมีโครงการพี่สอนน้องนะครับก็คือพนักงานใหม่เข้ามาเขาก็ทยอยสอนเรื่องของการเป็นพนักงานที่ดี อาจารย์ก็คือกรรมการสหภาพแรงงาน นะครับเขาดีใจที่จะปรับก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขาสามารถที่จะพูดแทนบริษัทได้ว่า บริษัทจะต้องเป็นบริษัทที่นี่ดีอย่างไรเพราะว่าเขาคงไม่ได้ถูกให้ทางฝ่าย เอช อาร์ คือผมเองหรือทางบริษัทบังคับให้เขาพูดนะครับแต่ว่าเขาพูดเองเพราะว่าเขามีจิตใจเป็นเสมือนหนึ่งของบริษัทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าของที่วิศวะไทยเองเนี่ยทางสภาพแรงงานเนี่ย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับ หลายๆที่นะครับเป็นทฤษฎีของ เอช อาร์ ผมว่าในบ้านเราเนี่ย เอ่อคงต้องกลับมาทบทวนบางเรื่องครับอาทิเช่นมีหลายแห่งมากเรื่องไม่อยากให้มาก้าวก่ายในสิทธิฝ่ายจัดการอาทิเช่น มีการข้อยื่นข้อเรียกร้องนะครับว่าขอเข้าเป็นกรรมการสอบสวนในกรณีกระทำผิดวินัยแต่ของที่นี่เชิญเข้าไปนะครับบอกว่าตอนหลังเขาไม่เข้าเข้าไปเพราะว่าเขาไม่กล้าตัดสินในสิ่งที่ก็เป็นเอ่อกับสมาชิกตัวเองนะครับแต่บางเรื่อง คือเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาให้ความเห็นแล้วว่าเคสพวกนี้เนี่ยควรจะต้องเป็นอย่างไรนะครับเราจะบอกว่าทาง เอช อาร์ เขาเบาไปเยอะนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราลองย้อนมาว่าเอ่อสิ่งที่เราว่ามันเข้ามาริดรอนสิทธิฝ่ายจัดการหรือเรื่องหลายๆเนี่ยลองให้เข้ามาแล้วเขาได้เรียนรู้นะครับแล้วก็เกิดสิ่งที่เขา happy ในการที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสิ่งนี้คือเมื่อกี้ต่ออาจารย์ว่าผสมผสานอย่างไรคือในที่นี้ผมมองที่ปฏิบัติอยู่เนี่ยตรงกันข้ามนะครับเราไม่ต้องผ่านแรงต่อต้านแต่คนที่เสนอ สิ่งที่ดีๆให้เราคือสหภาพแรงงานอาทิเช่นเขาจะคอยเป็นมอนิเตอร์ว่าเอ๊ะพนักงานคนนี้ พักไม่ตรงเวลาไปรอยืนรูดบัตรเนี่ยเขาก็ช่างไปพูดให้ นะครับเราเบางานไปเยอะนะครับแล้วย้อนกลับมาเรื่องของ Happy Workplace เนี่ยคือเนื่องจากว่าเราบริษัทเราตั้งมาประมาณยี่สิบแปดปีนะครับก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราดูแลคนมาค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีมีกิจกรรมของ Happy Workplace ซึ่งผมก็ นำเสนอเรื่องนี้ไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วของจากสภาอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เอามาจัดหมวดหมู่แล้วบางเรื่องก็ top up ขึ้นไปเนี่ยก็มันจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าเอ่อเรา happy อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราจะทำไงเพื่อที่จะให้พนักงาน happy ยิ่งขึ้นอีกนะครับแน่นอนครับคือถ้า ทุกคนคงทราบคือถ้าพนักงานทำงานได้มีความสุขนะครับบริษัทเราก็เจริญเติบโตนะครับแล้วก็ผสมผสานไปด้วยกันนะครับผมบอกบ่อยทีว่าสหภาพแรงงานไม่ได้สิ่งที่น่ารังเกียจนะครับเป็น เอ่อ เป็นอะไรเป็น เป็นปาร์ตี้ที่ร่วมกับเราในการทำงาน แล้วก็บางเรื่องเนี่ยเขาสามารถพูดกับพนักงานให้เราได้เลย แล้วเราก็จะเบางานไป แล้วทำให้องค์กรเราเดินหน้าต่อไปนะครับ อันนี้ขอเบื้องต้นก่อนนะครับ
ผมไม่ถามแล้วฮะทำไมพี่โกมาริชื่อโกมาริเพราะว่ามีสไตล์การบริหารงานการพูดการจาสไตล์ญี่ปุ่นล้วนๆนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมมีโอกาสเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล ทำกับบริษัทญี่ปุ่นเหมือนกันฮะ ตอนนั้นก็คิดว่าผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแต่ของผมนี่คล้ายๆของพี่เลยก็คือมีสหภาพแรงงานแรงมาก แล้วสหภาพแรงงานที่นั่นเนี่ยนะครับมีการประท้วงกันเนี่ยใช้เวลาประท้วงนะฮะสี่เดือนทุกปีฮะเพื่อเรียกร้องข้อเรียกร้องการยื่นข้อเรียกร้องต่างๆไปเสร็จเลยนะครับเราก็เลยใช้กระบวนการตรงนี้ใช้ตัวช่วยนะฮะผมถึงบอกว่าทำไมเราตั้งหัวเรื่องว่า Happy Workplace เป็นตัวช่วยในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเพื่อสร้างความยั่งยืนด้วยความสุขจริงๆนะครับจริงๆแล้วมันมีมันมีวิธีการหลากหลายครับที่ผมเอาบูรณาการด้านงาน เอช อาร์ การพัฒนาองค์การที่ผมทำมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเป็นการบูรณาการซึ่งดึงสหภาพแรงงานเหมือนกับที่พี่โกบริพูดถึงนะฮะให้มาเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลให้เขาเป็นผู้นำให้เขาเป็น leader ให้เขามีการสร้างทีมเพราะสหภาพแรงงานเป็นสมาชิกล้วนๆเลยนะครับเขามีวิธีการในการจัดการในเชิงการบริหาร คำว่าผู้นำเนี่ยกับผู้จัดการเนี่ยไม่เหมือนกันเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าบางครั้งเขาไม่ต้องมีตำแหน่งแต่เขามี power ที่จะสร้างการบูรณาการให้เกิดการดึงดูดต่อกันและกันได้โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการที่จะสามารถจัดหาวิธีการในความคิดของเขาเอาเข้ามาอันนี้จะเป็นรูปแบบตัวหนึ่งนะฮะซึ่งผมพยายามจะโยนคำถามไปที่พี่โกบริกับองค์การนะฮะว่าองค์การนี้เนี่ยมีรูปแบบอย่างนี้แล้วน่าชื่นชมมากผมไปดูแล้วเนี่ยนะครับต้องต้องกลับเรียนตรงๆนะฮะว่าต้องกลับไปดูอีก แล้วต้องไปวันหนึ่ง นะฮะเพราะวันนั้นรู้สึกไปแค่ครึ่งวันนะครับมันมีความหลากหลายและมีความซับซ้อนที่ถือว่ารูปแบบเหล่านี้เนี่ยบางองค์การที่อยู่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับมีสหภาพแรงงานเอาวิธีการกระบวนการการบริหารขององค์การของพี่โกบริไปใช้กับประโยชน์ครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าวิธีการจัดการสร้างความสุขที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยใช้ตัวช่วยของสหภาพแรงงานนะครับบุคคลต้นแบบที่ผมพยายามกระซิบกันอยู่เนี่ยนะครับท่านเองเนี่ยพยายามจะให้เกิดการบูรณาการเรื่องของจุดเริ่มต้น เรื่องกรอบคิดนะครับพี่พนัชชัยพยายามจะบอกว่าทำยังไงกรอบคิดเหล่านี้จะสามารถเชื่อมต่อและเกิดความยั่งยืนนะครับลองฟังกระบวนการคิดของพี่พัฒนาชัยนะครับในกลุ่มเชบูบาเดอร์นิดหนึ่งแล้วไปสะท้อนต่ออะไรกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้บ้างแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรครับเชิญครับ
ขอบคุณครับผมผมคิดว่าเราจะเริ่มทำองค์กรแห่งความสุขหรือทำอะไรก็ตามนะครับ ผมเห็นว่าเรื่องแนวคิดหรือสักคติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและเป็นเป็นตัวจุดประกายเริ่มต้น เชื่อผมไหมครับว่าเราคิดอย่างไรเราก็จะทำอย่างนั้น เห็นด้วยไหมครับกับคำกล่าวนี้นะยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมถามว่าเรา ผมว่าผมมีแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่มาเริ่มทำให้เป็นองค์กรแห่งความสุขถ้าย้อนกลับไปตอนผมอายุ สิบสาม สิบสี่ ผมเริ่มทำงานนะครับ ที่บริษัทก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ คุณแม่คุณพ่อก็เรียกผมมานะก็สอนผมนะครับคำสอนที่หนึ่งบอกว่าลูกเอ้ยโตขึ้นนะ จงทำตัวเป็นมือบน อย่าทำตัวเป็นมือล่าง กำลังสอนอะไรผมครับ ให้คิดที่จะเป็นผู้ให้ใช่ไหมครับมือบนมือล่างเป็นอะไรครับเป็นผู้รับนะอายุสิบสี่นะครับอันที่สองจ่ายผลตอบแทนก่อนเหงื่อแห้งนะลูกคือถ้าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดต้องจ่ายเงินเดือนที่เท่าไหร่ครับหนึ่งที่จ่ายไม่ได้แน่นอนเพราะเหงื่อมันแห้งต้องจ่ายที่เท่าไหร่ครับสามสิบเอ็ดเช้าถ้าสามสิบเอ็ดตรงกับวันอาทิตย์ก็ต้องจ่ายยี่สิบเก้าต่างๆทันทีแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างแล้วกันนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ผมสอนไว้ผมคิดว่านี่มันเป็นสิ่งที่เป็นแรงขับที่ผมอยากจะให้องค์กรผมมีความสุขนะแนวคิดอย่างที่ผมเรียนนะครับคิดอย่างไรเราก็จะทำอย่างนั้นถ้าเราเปิดบริษัทมาผมให้เลือกนะครับระหว่างมั่งคั่งกับมั่นคงชอบแบบไหนครับ ถ้าเราตอบถ้าเราตอบว่าเราชอบมั่นคงทำตัวอย่างไรครับซื่อสัตย์สุจริตหาเช้ากินค่ำใช่ไหมครับถ้าชอบมั่งคั่งแล้วครับตอบได้เลยครับไม่ต้องซื่อไม่ต้องสัตย์ไม่ต้องสุจริตโกงได้โกงฟันได้ฟันยัดไส้ได้ทำไมครับยัดอย่างเดียวเพราะแนวคิดจะกำหนดพฤติกรรมในการทำงานยิ่งให้ยิ่งหมดหรือยิ่งให้ยิ่งมีครับ ในแนวคิดผมต้องยิ่งให้ยิ่งมีถ้ายิ่งให้ยิ่งหมดเนี่ยองค์กรจะไม่มีความสุขแน่นอนใช่ไหมครับเพราะมันต้องมีสคติต่างๆเหล่านี้เรียนหนังสือในองค์กรของผมต้องการความรู้หรือต้องการปริญญาครับ ถ้าต้องการความรู้ก็ตั้งใจเรียนนะครับเจาะแจ๊ถามคุณครูถ้าต้องการปริญญาครับไม่ต้องไปเรียนครับจ่ายครบ จบแน่นะครับนี่เป็นต้นแล้วกันนี่คือแนวคิดนะครับเป็นไป
ตอนนี้มีมหาลัยสันติภาพโลกด้วยนะพี่
<laughs> เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับหรือเราทำได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะคุณภาพเกิดจากการทำให้ได้ตามมาตรฐานหรือคุณภาพเกิดจากความพอใจของลูกค้าหรือคิดว่าสุดท้ายนะครับทำในสิ่งที่รักหรือรักในสิ่งที่ทำถ้าเราทำในสิ่งที่รักไม่ได้เราต้องรักอะไรครับ ในสิ่งที่ทำผมว่าเรื่องต่างๆเรื่องแนวคิดเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราแต่งงานกับคนที่เรารักไม่ได้เราต้องรักใครครับ รักคนที่เราแต่งนะครับไม่ใช่ไปรักคนที่เราแต่งไม่ได้นะครับไม่งั้นแล้วมันตายนะครับในที่เป็นต้นแล้วกันเพราะนั้นผมว่าแนวคิดสคติค่านิยมพวกนี้มันเป็นแรงขับนะผมเห็นนั่งกันเงียบๆอยู่นะครับก็เลยอยากจะมีเมื่อกี้ขออนุญาตอาจารย์นะครับทำเวิร์กช็อปพร้อมกันทั้งห้องเลยนะครับจะเป็นชุดของคำถามแล้วกันนะครับเรื่องแนวคิดของการเป็นองค์กรแห่งมีความสุขสไลด์ต่อๆไปเนี่ยจะมีรูปภาพอยู่สองรูปมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองแต่ละรูปเนี่ยจะสะท้อนแนวคิดของอะไรครับของการเป็นองค์กรแห่งความสุขนะ ชอบหนึ่งก็เลือกหนึ่งชอบสองก็กดสองแล้วกันนะครับชอบหนึ่งกดหนึ่งชอบสองกดสองพร้อมเหตุผลเหตุผลจะพูดในใจหรือพูดออกมาทางหลังก็ได้พร้อมไหมครับตัวอย่างเช่นภาพนี้นะครับให้เลือกเลือกหนึ่งหรือเลือกสองดีครับถ้าเป็นองค์กรแห่งความสุข ผมนับหนึ่งสองสามนะครับถ้าไม่มีใครตอบผมขออนุญาตเฉลยเลยนะครับ นะครับ คำตอบคืออะไรครับคือหนึ่งนะครับองค์กรแห่งความสุขเนี่ยปากกับใจต้องทำไมครับ ต้องตรงกันนะครับอันนี้ปากกับใจไปไงครับไม่ตรงกันถ้าเขาดีก็ต้องบอกว่าดีเขาไม่ดีทำไมครับก็ต้องบอกว่าเออน้องมีโอกาสในการปรับปรุงนะนะอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมครับต่อไปครับหนึ่งหรือสองครับ หนึ่งสองสามตอบตอบสองนะครับเวลาพูดกันต้องพูดแบบมะนาวมีอะไรครับ มีน้ำอันนี้มะนาวนะครับไม่มีน้ำนะไม่ใช่เจอหน้ากันก็จะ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 แจ๊ดขึ้นไออีเมืองกูเงี้ยไม่ได้นะครับเราเป็นองค์กรแห่งความสุขเนี่ยเราต้องรู้จักทำไมครับปรับคำพูดเราพูดหลายๆท่านคุณสุทินก็พูดนะครับเราต้องปรับคำพูดเราเปลี่ยนคำพูดได้ไหมครับให้ความหมายเนี่ยคงเดิม ได้ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเจอหน้าเพื่อนนะครับ ผมก็บอกว่าเออขอบคุณนะเพื่อนที่สนใจเรื่องของผมอย่างสม่ำเสมอ แปลไทยเป็นไทยว่าอะไรครับ นั่นแหละครับ เสือกเสือกตลอดนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่พูดให้มาดูฮารุฮาราหน่อยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะหนึ่งหรือสองครับ องค์กรแห่งความสุข สองนะครับ ต้องหูทำไมครับ หูหนักนะครับ ไม่หูเบา คนเรามีกี่หูครับ เรามีสองหู ฟังหูไว้หู มีกี่ตาครับ มีสองตา ดูตาไว้ตา มีกี่ปากครับ ปากเดียว เพราะนั้นองค์กรแห่งความสุขเนี่ยดูฟังมากๆ ดูมากๆ แล้วก็พูดให้มันน้อยๆ เราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่คิด ใช่ไหมครับ แต่เราต้องคิดทุกอย่างที่ทำไม ที่เราจะพูดออกไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดผิดปั๊บ องค์กรคุณจะมีความสุขทันที หนึ่งหรือสองครับ อันนี้ใบ้หน่อยนะครับ สิบสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยผมเรียกว่าเที่ยง หนึ่ง สอง สาม ครับ ตอบหนึ่งครับ เพราะอะไรครับ ทุ่มเทนะครับ นะครับ ทุ่มเท นะ องค์กรจะมีความสุขเนี่ยมันต้องทุ่มเทนะครับนะ เราต้องอะไร คนเนี่ยนะครับ เขาเชื่อในสิ่งที่เราพูด หรือเชื่อในสิ่งที่เราทำครับ ลูกน้องเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เราพูด หรือเชื่อในสิ่งที่เราทำครับ เพราะเชื่อในสิ่งที่เราทำ คุณจะพูดอะไรก็ได้ แต่คุณไม่ทำไปไงครับ เขาก็ไม่เชื่อคุณนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ หนึ่งหรือสองครับ อันนี้คงตอบได้เลย หนึ่งนะครับ รักดีหามชั่ว รักชั่วทำไมครับ หามเสานะครับ ผมไม่ได้ไปแซวน้องๆนะครับ เพราะนั้นมันต้องรักดีนะครับ องค์กรถึงจะมีความสุขด้วย เห็นด้วยไหมครับ อันนี้ก็ตอบได้เลยครับ ต้องทำไมครับ เที่ยงตรงนะครับ ต้องเที่ยงตรงนะครับ ไม่มีเที่ยงสิบห้าอย่างนี้เป็นต้นแล้วกันนะ อยู่อะไรก็ต้องใช้หลักของความเที่ยงธรรมต่างๆ หนึ่งหรือสองครับ อันนี้ยากหน่อยครับ ผมให้ห้าวินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะผมใบ้หน่อยครับ คนที่นั่งโพกผ้าเนี่ยผมเรียกว่าคุณบังหรืออาบังแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอบสองครับ คนนะครับ มันจะเบียดเสียดเยียดยัดกันเนี่ย มันไม่ผิดกติกาครับ แต่นี่กำลังเบียดใครครับ เบียดบังถูกต้องครับนะ เบียดบังเนี่ย เบียดบังนี่ไม่ได้นะครับนะ องค์กรจะไม่มีความสุขนะครับ คุณเบียดบังลูกน้องนี่ไม่ได้ คุณเบียดบังลูกค้า คุณเบียดบังสังคมได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ตรงข้ามกับเบียดบังคืออะไรครับ คุณต้องแบ่งปันต่างๆทันที นี่เฉลยแล้วนะครับ ต้องทำตัวเป็นอ่าวนะครับ องค์กรถึงจะมีความสุขได้ จะทำตัวเป็นแหลม เป็นแหลมนี่คอยทิ่มแทงเขานะ เป็นอ่าวในความหมายผมคือต้องทำตัวเป็นบ่อน้ำ มีน้ำจิตน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับ อันที่สองต้องลูกยอ ถ้าเขาทำดีต้องรู้จักยกย่องชมเชยเขา ถ้าเขามีปัญหาแล้วครับ ต้องทำตัวเป็นกอไผ่ ก็บ่อน้ำลูกยอกอไผ่ องค์กรคุณก็จะมีความสุขทันที หนึ่งหรือสองครับวันนี้ ต้องตอบได้เลยนะครับ อันนี้ต้องสองนะครับ ทำงานแบบขันแข็ง อันนี้มือไม่พายอ่ะทำไมครับ เอาเขาอ่าน้ำคงไม่ได้นะฮะ แก้แก้ที่ใครก่อนครับ แก้ที่ตัวเราก่อนนะครับ นะ อย่างที่คุณสุธีว่า ที่เทสโก้นี่เจอหน้าก็ยกมือไหว้กันตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แก้ที่เราตัวเองเนี่ยเราให้คนอื่นแก้เนี่ยมันจะยาก แต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมแก้ที่บริษัทผมทำอย่างไรครับ ผมสร้างวัฒนธรรมองค์กร อย่างที่บอกนะครับคำว่าสันดานนะครับ สร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มันเข้มแข็ง ถ้าวัฒนธรรมมันแข็ง คนนี้ไม่ทำตามวัฒนธรรมมันจะอยู่ไม่ได้ เห็นด้วยไหมครับ อย่างคุณกรณ์นะครับ มาไม่เคยตรงเวลาเข้าคิวไม่เป็น วันนี้ให้คุณกรณ์นั่งเครื่องบินผ่านไปเจ็ดชั่วโมงถึงญี่ปุ่น ผ่านไปแค่เจ็ดชั่วโมงนะครับ ถามว่าคุณกรณ์จะเข้าคิวเป็นไหมครับ อยู่ญี่ปุ่น จะจะตรงเวลาได้ไหมครับ คำตอบมาได้อยู่แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะสภาพแวดล้อมเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราหล่อหลอมสภาพแวดล้อมองค์กรหรือวัฒนธรรมเนี่ยให้เข้มแข็งเนี่ย องค์กรเราก็จะมีความสุขได้ไม่ยากนะ หนึ่งหรือสองครับ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมก็ตอบเลยครับ อันหนึ่งนะครับ ทำงานตัวเป็นเกลียวนะครับ ถึงจะมีความสุข อันนี้ทำงานตัวเป็นอะไรครับ เป็นขนนะครับนะ องค์กรแห่งความสุขเนี่ย ถ้าเราทุกคนทำงานตัวเป็นขนเนี่ย ผมว่าตายแน่นอนนะครับ สุดท้ายครับ สุภาพสตรีนี่ใครครับ คุณสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำไมครับ หนึ่งหรือสองครับ หนึ่งก็คัด คัดแปลว่าตัดสินใจนะครับ สองคืออะไรครับ copy สินใจนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามทำไมครับ องค์กรความสุขเราต้องกล้าที่จะตัดสินใจ ตัดสินใจ ตัดสินใจบนคุณธรรมนะครับ ความถูกต้อง ตัดสินใจบนสารสนเทศ แล้วก็บนข้อมูลต่างๆ ที่ชัดเจนทั้งหลายขึ้นมาทันทีนะครับ ก็คงมาที่อาจารย์ถามไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เรื่องของเอ่อเรื่องของตอนที่จะเริ่มต้นก่อนจะไป เอ อี ซี นิดเดียวนะครับนะ ผมคิดว่าสี่ร่วมนะครับที่ผมทำเนี่ยให้องค์กรมีความสุขเนี่ย อย่างปีนี้ที่บริษัทนะครับตั้งชื่อเป็นปีสี่ร่วมเลยนะครับ คือร่วมคิดร่วมทำร่วมรักษาแล้วก็ร่วมพัฒนา นิสัยผมจะทำอะไรเนี่ยผมจะเอาจากล่างขึ้นบน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วลงจากบนลงล่างให้มาเล็กน้อย ยังร่วมคิดนะครับ ทุกกิจกรรมจะเชิญเพื่อนๆมาแล้วก็มาช่วยกันคิด เพราะถ้าเกิดเขาสิ่งที่เขาคิดแล้วผมนำมาทำเนี่ยคิดว่าเขาอยากทำไหมครับ แน่นอนเพราะเขาเป็นคนคิดเป็นไอเดียที่เขาเสนอ ทุกคนจะรู้เลยนะครับว่าอยู่ในบริษัทผมเนี่ยคนที่โง่ที่สุดในบริษัทผมคือใครครับ ก็คือตัวผม ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับ แต่แต่ถามจริงผมรู้ไหมครับ ผมรู้ แต่ผมทำไมครับ ผมอยากให้เขาคิดนะครับ พอคิดได้ทำไมครับ ผมเอาสิ่งที่เขาคิดมาทำ พอถ้าสิ่งที่เขาคิดแล้วทำเห็นเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปธรรมขึ้นมา ผมคิดว่าร่วมรักษาก็ไม่ยาก จะต่อยอดก็คงจะไม่ยากตามทันทีนะ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คืออยากจะชี้เห็นว่าผู้นำเนี่ยนะครับ ในฐานะหลายๆท่านก็เป็นผู้นำ ผมอยากว่าอยากชี้เห็นว่าผู้นำต้องชี้ให้ถูก เรื่องการเป็นองค์กรแห่งความสุขเนี่ย ถ้าเราชี้ผิดทิศเมื่อไหร่ปั๊บ ที่เหลือเป็นไงครับ มันจะผิดหมดทันที ขอยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะครับ อย่างคำว่าวิสัยทัศน์กับทัศนวิสัยนะ ต่างกันไหมครับ ทัศนวิสัย ทัศนวิสัยใช้อะไรมองครับ ใช้ตามองนะ วิสัยทัศน์ที่ใช้อะไรมองครับ ใช้ปัญญานะครับ ว่าแล้วผู้นำเรื่องขององค์กร Happy Workplace เนี่ย ผมว่าเราต้องมองให้ไกลๆ ถ้าเรามองผิดทางปั๊บ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ทันที ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติตอนนี้นะครับ ผมแจกเงินท่านทั้งหลายในห้องนี้นะครับ คนละ ยี่สิบ ล้านบาท โอเคไหมครับ ตอนนี้สมมติได้เงินจากผมมาแล้วคนละ ยี่สิบ ล้านบาท ผมถามคำถามง่ายๆครับ ให้ไปเปิดบริษัท ให้เลือกสองจังหวัดครับ ไปเชียงใหม่หรือไปยะลาดีครับ ให้ไปคนละยี่สิบล้านเปิดบริษัทไปเชียงใหม่หรือยะลาครับ ไปเชียงใหม่เพราะอะไรครับเชียงใหม่มีโอกาสใช่ไหมครับเห็นด้วยเป็นโอกาสเป็นเมืองท่องเที่ยวคนมาเยอะแยะไปหมดทำไมไปยะลาครับยะลาอุปสรรคเยอะแยะยิงกันฆ่ากันต่างๆถูกต้องผมไม่เถียงนะแต่ท่านตอบผมเนี่ยท่านกำลังมองสภาพแวดล้อมภายนอกหรือภายในครับ ภายนอกถ้าท่านถามผมพี่ให้ไปขายอะไรครับผมจะบอกว่าอาชีพที่เราเก่งที่สุดในประเทศไทยเราทำโลงศพขายครับ ไปตัวดีครับ ยะลาเป็นโอกาสหรืออุปสรรคครับ ยะลาเป็นโอกาสหรืออุปสรรคครับตอนนี้ เป็นโอกาสนะครับผมก็อย่างที่เห็นว่าแค่คุณคิดผิดขายโลงศพคุณไปขายเชียงใหม่มันเจ๊งแต่ยังไม่ได้ไปการทำองค์กร Happy Workplace ก็เช่นเดียวกันถ้าคุณคิดผิดคุณไม่วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในภายนอกถูกต้องแล้วคุณชี้ผิดทางที่เหลือมันพังหมดทันทีนะครับเพราะนั้นต้องทำให้ถูกทางสุดท้ายนะครับคือเรื่องของ เอ อี ซี นะครับเรื่องของ เอ อี ซี ที่จริงก็มีหลายเรื่องนะครับที่อยากจะชวนคุยด้วยนะเอาเรื่อง เอ อี ซี นี่แหละกันนะครับผมคิดว่าเราก็ที่บริษัทนะครับเราก็สรุปเป็นสูตรสำเร็จเลยว่าเราองค์กรที่จะยั่งยืนแล้วเข้าสู่ เอ อี ซี ได้เนี่ยต้องมีองค์ประกอบอยู่สี่ประการนะอันแรกคือต้องดีหนึ่งต้องมีคนดีก่อนนะเพราะฉะนั้นคนเนี่ยเป็นเรื่องที่พื้นฐานที่สำคัญถ้าบริษัทผมมีโจรเต็มบริษัทเนี่ยคงเป็นองค์กรที่ไม่ยั่งยืนแน่นอนคนดีอย่างเดียวไม่พอต้องมีผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆที่ดีด้วยนะดีในความหมายนี่คือต้องตรงต่อความต้องการของลูกค้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือต้องคงเส้นคงวาดีอย่างเดียวผมคิดว่าองค์กรเราไม่สามารถชนะคนอื่นได้อันต่อมาคือต้องเร็วเร็วอย่างไรครับผมตอบง่ายๆเลยคือต้องเร็วกว่าที่ลูกค้าคาดหวังอย่างเมื่อก่อนไปส่งสินค้าไปที่ประเทศจีนนะครับไปปิดการขายเรียบร้อยชาวจีนถามเลยบอกว่าส่งของกี่เดือนนะผมก็ถามต้องการกี่เดือนเขาบอกต้องการเดือนหนึ่งเดือนนึงต้องมาถึงเมืองจีนนะหรือต้องมาเร็วๆนะจะขายของลูกน้องผมถามว่าไงครับพี่ต้องเดือนหนึ่งเชียวเหรอครับผมสิบวันส่งของได้ได้ไหมครับ นะประเด็นคืออะไรครับถ้าคุณสามารถเร็วกว่าที่ลูกค้าคาดหวังได้คุณชนะอย่างเดียวอันที่สามนะครับคือถูกถูกในความหมายคือต้องคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะนั้นเพื่อนร่วมงานผมทุกคนเนี่ยต้องสร้างให้องค์กรเรามีคนดีผลิตภัณฑ์บริการที่ดีนะเร็วกว่าที่ลูกค้าคาดหวังแล้วก็ต้องทำให้สินค้ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาสุดท้ายคือเรื่องของเก่งอันนี้เป็นหัวใจนะครับคนทุกคนต้องมีความรู้ต้องมีทักษะมีความสามารถที่ดึงความรู้และทักษะออกมาใช้ได้แล้วก็มีสมรรถนะคือสามารถดึงความรู้ทักษะมาอย่างยั่งยืนถ้าคุณมีองค์ประกอบสี่อย่างนี้ทั้งดีทั้งเร็วทั้งถูกทั้งเก่งผมคิดว่าเราก็เตรียมพร้อมสู่อะไรได้ครับ เอ อี ซี ได้ทันทีชีวิตเรามีแต่โอกาสหรืออุปสรรคครับในมุมมองผมชีวิตเรามีแต่โอกาสถ้าผมดีเร็วถูกเก่งกับคนอินโดเป็นไงครับก็เป็นโอกาสถ้าคนอินโดเขาดีเร็วถูกเก่งกับผมครับก็เป็นอุปสรรคต่างๆทันทีเพราะฉะนั้นที่บริษัทนะครับอาจารย์ครับทุกวันเลยนะครับเลิกประชุมเสร็จทุกคนจะต้องยืนแล้วก็กล่าวพร้อมกันว่าปรัชญาในการดำเนินธุรกิจคืออะไรครับดีเร็วถูกเก่งลูกน้องผมก็ถามผมพี่ท่องทำไมทุกวันเนี่ยโตเป็นควายแล้วไม่นั่งท่องดีเร็วถูกเก่งผมก็ถามไปนะผมไม่เคยเถียงลูกน้องนะครับผมก็ถามเออทำไมต้องร้องเพลงชาติทุกวันครับมันกำลังทำไมครับฝัง ดี เอ็น เอ เข้าไปในไหนครับในจิตวิญญาณของคนให้ทำไมครับคิดเสมอทุกวันทุกวันทุกวันแต่ผมก็ไม่อยากเถียงลูกน้องนะครับผมก็บอกเขาเออน้องถ้าไม่อยากท่องดีเร็วถูกเก่งนะก็เปลี่ยนคำท่องก็ได้ บอกเปลี่ยนเป็นอะไรดีละพี่นะผมก็บอกตรงข้ามกับดีคืออะไรครับคือห่วยเร็วคืออะไรครับช้าถูกคือแพงเก่งคือโง่วันนั้นเลิกประชุมทุกคนยืนขึ้นพร้อมกันปรัชญาในการดำเนินธุรกิจห่วยช้าแพงโง่ท่องอีกสักปีเป็นไงครับ มันเจ๊งแน่นอนใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับจะเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี ได้เราต้องดีเร็วถูกเก่งที่บริษัทเลยย่อเป็นว่าดรทกดีเร็วถูกเก่งด็อกเตอร์ทกลูกน้องผมทุกคนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับด็อกเตอร์ภูชิตนะครับลูกน้องผมทุกคนนี่จบด็อกเตอร์หมดทุกคนนะครับคือด็อกเตอร์อะไรครับด็อกเตอร์ทกขอบคุณครับ
โอ้โห นะครับ โปรดฟังอีกครั้ง ดี เร็ว ถูก เก่ง แล้วนี่อะไรครับ อันนี้อะไรครับ เบียดบัง โอ้พี่ฉันเป็นมุสลิม <laughs> เออทุกท่านครับบางครั้งนี่นะครับจะเห็นนะครับว่าที่ผมจัดรายการหรือทำเรื่องของ Talk Live Show หรืองานวิชาการเนี่ยเราเราเบื่อกับการที่ต้องมานั่งบังคับให้เขาต้องรู้แล้วยัดข้อมูลลงไปนะครับผมว่าปัจจุบันนี้มันต้องมีความสุขทุกวินาทีที่เราจะต้องเอ่อได้รับไปแล้วเอาไปบูรณาการให้ได้นะครับที่ทางท่านอาจารย์พัฒนาชัยได้แบ่งปันความรู้ผมว่ามันเป็นศาสตร์และศิลปะในการถ่ายทอดแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เอามาคุยแล้วเป็นเรื่องจริงที่สามารถเอาไปบูรณาการให้เกิดความสำเร็จกับคนได้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการทำงานนะฮะดีเร็วถูกเก่งเนี่ยนะครับมันสามารถไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับยังมีอีกหลายบทฮะที่เราคิดว่าจะเป็นอย่างยิ่งต้องเข้าไปเยี่ยมชมนะฮะไปดูโอกาสต้นแบบที่เชอร์บูบราเดอร์แล้วก็เมื่อสักครู่ก็สะกิดกับทางพี่พัฒนาชัยแล้วนะครับจะขออนุญาตไปเยี่ยมชมนะฮะแล้วไปดูนะครับเราจะมีเวลาตรงนั้นเนี่ยเป็นวันๆเลยนะครับเราจะรู้วิธีการจัดการในเชิงการบริหารที่ไม่ธรรมดาเหนือเซียนเขาทำกันอย่างไรนะครับเอาละครับตอนนี้เวลามันมันมันเบียดมากเลยผมกำลังควบคุมเวลาแล้วก็มันเป็นอรรถรสเป็นความรู้ที่หลากหลายจริงๆครับแล้วเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเราจะกลับสามทุ่มใช่ไหมฮะ เห็นว่าสามทุ่มใช่ไหมนะครับเดี๋ยวจะประชุมเรื่องไลออนต่อเลยดีกว่าไหมฮะจะดีกว่าไหมครับเอาละครับผมอยากจะได้ความคิดจากทางพี่วิราชนิดนึงครับว่า Dream World เนี่ยนะครับการที่จะเป็นองค์การซึ่งสนุกสนานองค์การที่หวังผลกำไรด้วยองค์การที่สามารถเสริมสร้างจิตอาสาสู่สังคมด้วยนะครับกล่องความสุขแปดด้านเนี่ยเอาโดยฉบับย่อเนี่ย Dream World คิดว่าจะต่อยอดอย่างไรบ้างครับ
ครับ เอ่อ Dream World ต้องต่อยอดต่อนะตอนนี้เราเราทำ Happy Workplace ครบทุกด้านแล้วนะเพียงแต่ว่าเราตอนนี้สำหรับคนที่เริ่มทำอย่าง Dream World เองเริ่มทำแต่แรกเนี่ยสำรวจก่อน ว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่อยู่ในกรอบของ Happy Workplace เอา Happy แต่ละตัวมาตีก่อน แล้วกิจกรรมอะไรบ้างมาจากหมวดหมู่ก่อน เมื่อเราดูแล้วยังไม่ครบเราก็ต้องเพิ่มนะต่อยอดที่สำคัญไม่มีการต่อยอด คนทำเช่นฝ่ายบุคคลชอบเป็นอะไรฉายเดี่ยว นะแรงงานสัมพันธ์สวัสดิการชอบเป็นคนทำ มาฉายเดี่ยวตลอดเวลาการทำคุณต้องมี committee committee ในหน่วยงานของบริษัทมีอยู่แล้วคณะกรรมการสวัสดิการคณะกรรมการความปลอดภัยคณะกรรมการห้าสอ อะไรต่างๆที่คุณตั้งเป็นคณะกรรมการเหล่านี้เป็น committee ที่ดีในการที่จะทำ Happy Workplace สำเร็จเพราะเขาจะมีส่วนร่วมเพราะกลุ่มเหล่านี้ถือว่าเป็นแกนนำระดับหนึ่งที่จะเข้าไปสู่พนักงานทั้งหมดต้องต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเราก็จะต่อยอดจากนี้ไปสิ่งที่เรา เราทำครบลูปก็จริงแต่ว่า Happy Workplace มันมีหลากหลายกิจกรรมยังมีอีกเยอะ นะไม่ว่าบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยแค่ทำบุญตักบาตรทำวันเกิดกีฬากีฬามันเป็นเรื่องพื้นฐานแต่บางอย่างมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องใช้เงิน อ่าอย่างอย่างวันแม่เนี่ย งบแทบไม่ต้องใช้ มันมีวิธีการหลายที่เราไม่ต้องใช้งบ แค่พนักงานส่งเข้าร่วมสนุกกับเราเขียนบทความเรื่องอะไรแล้วแต่ เราไม่ได้ลงทุนสักบาท นะ แล้วบริษัทของดรีมเวิลด์เราแจกบัตรดรีมเวิลด์อยู่แล้วมันฟรีไง <laughs> นะครับเพราะพนักงานเราแจกทุกสามเดือนแจกให้พนักงานอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาตรงนี้มาเป็นจุดให้พนักงานเพิ่มขึ้นนะโดยการที่ว่า คัดเลือก แล้วก็ตอบแทนประกาศชมเชยยกย่องแค่นี้พนักงานก็ดีใจแล้วครับติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ อันนี้คือการที่ดรีมเวิลด์ต้องต่อยอดไป โครงการที่จะต่อยอดต่อไปก็คือตกหลุมรักพนักงานดรีมเวิลด์ ลูกค้าจะตกหลุมรักพนักงานดรีมเวิลด์อย่างไรเดี๋ยวคอยดูในเดือนต่อไปนี้นะครับ
โอ้โห
นะครับกำลัง กำลังแบบ train trainer กลุ่มนี้อยู่แล้วก็ไป train ต่อเพื่อจะให้สร้างความประทับใจสู่สังคม นะจากพนักงานเราเองพนักงานเราก็มีความสุขด้วยในการให้บริการลูกค้างานสำเร็จก็ happy แล้วลูกค้าจะ happy ยังไงเราต้องต่อยอดให้ได้เราจะเข้าไปสู่องค์รวมนะครับองค์รวมมันก็ไปส่งถึงยอดโบนัสพนักงาน ซึ่งเรากำหนดไว้ทุกปีแล้วว่าสามเดือน นะครับแล้วก็ปีนี้เราก็เอาหนึ่งเดือนเข้าไปใส่ให้เรียบร้อยไปแล้วในเงินเดือน ถือว่าเป็นให้ไปก่อน นะครับซื้อใจ นะครับไม่ใช่เป็นการล่อแต่ให้ไปก่อนเลยหนึ่งเดือนเอาไปละลายแบ่งเข้าเงินเดือนทุกคนเรียบร้อยได้ตั้งแต่ต้นปี นะครับปีต่อจากนี้ไปอยู่ที่ผลงานของพนักงานที่จะช่วยกันนะครับส่งเสริมนะสร้างสรรค์กิจกรรมหรือว่าดูแลลูกค้าอย่างไรให้ลูกค้าประทับใจกลับไปกล่าวถึงดรีมเวิลด์นะไปที่ไหนได้ยินเขาว่าดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์ตลอดนะครับไม่ว่าไปต่างจังหวัดก็ได้ยินนะอาจารย์ ส่วนใหญ่เป็นเด็กๆรู้ว่าจากไหนเป็นการบอกต่อสื่อที่เราต้องยอมรับว่าเราโฆษณาตอนนี้น้อยมากเพราะว่าทีวีนาทีหนึ่งเป็นแสนครับ เพราะเห็นโฆษณาดรีมเวิลด์คิดเดียวเนี่ยเราล่อไปหลายแสนละ เราคัดเอาป้ายใหญ่ตรงที่แถวอนุสาวรีย์อันนั้นเดือนละแสนกว่าบาท นะถ้าไม่ได้ประโยชน์อะไรมากแต่เราก็เพื่อสร้างให้ติดตา เป็นการแบบเฮ้ยเห็นโลโก้ดีบอกต่อ บางคนยังไม่เคยมานะเราก็จะเป็นการสร้างสื่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับรวมถึงในกลุ่มกิจกรรมชมรมต่างๆเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆจะเกิดขึ้นทั้งหลายก็ต้องจากพนักงานมีส่วนร่วมที่จะต่อยอดสำคัญนะครับแกนนำทั้งหลายไม่ว่าฝ่ายบุคคลเองคนที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการคอมมิตี้ทั้งหมดนะครับต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานรวมถึงพนักงานทุกระดับที่สำคัญอย่างบอกว่าเบอร์หนึ่งบริษัท เบอร์หนึ่งบางบริษัทอาจจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งไม่ได้ทำในเป้าหมายเบอร์สองก็เบอร์สองแหละจะต้องเข้ามาคลุกคลีพนักงานจะต้องเข้ามา fight เลยตัดสินแล้วให้ทำนะจะต้องถ้าเกิดว่าค้านไม่เห็นด้วยแต่ต้องมีเหตุผลเพราะบางอย่าง ต้องเข้าใจว่าบางบริษัทยังไม่ได้เคยทำ Happy Workplace หรือทำแล้วแต่จะไปสู่ผลสำเร็จยังไง พอทำไปแล้วเห็นเป็นตัวเงินเยอะเอาแล้วกลัวเกรงกลัวจะไม่ได้อนุมัติงบเพราะจะทำกีฬาทีใช้เงินหลายหมื่นจะจัด Happy Birthday พนักงานก็ต้องมีตอบแทนมีทำเค้กเป็นเงินอีกนะเราก็ต้องมีวิธีนะทำแล้วได้ผลอะไรก็ถึงคุณต้องเขียนโครงการ ไม่เป็นก็ต้องไปฝึกวิธีการเขียนเขียนโครงการเขียนยังไงโครงการชื่ออะไรประโยชน์และผลวัตถุประสงค์มันคืออะไรเมื่อทำแล้วมันตอบผลกลับมากับโครงการนี้อย่างไรบริษัทจะได้อะไรพนักงานได้อะไร มันต้องเป็นห้าสิบห้าสิบนะครับมันต้อง win ทั้งคู่ถ้าเกิด win ข้างเดียวนายจ้างมีทางให้คุณแน่นอนนะครับชี้ยังไงให้องค์กรได้ประโยชน์พนักงานได้ประโยชน์กับ Dream World ก็เอาประมาณเพียงเท่านี้ครับ
เอาละครับ เห็นไหมครับว่ากระบวนการคิดของ Dream World เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ทาง